ของช่องพระเครื่องทั่วไปทั้งใหม่และเก่าทุกท่านทุกคนนะครับ ผมให้ FC ชมพระเครื่องรายการสำคัญ มากๆอีกหนึ่งรายการของช่องพระเครื่องทั่วไปทั้งใหม่และเก่าของเรานะครับ นั่นคือเหรียญพระอาจารย์เกริกฤทธิ์โฆสโกนะครับ วัดป่าศิริมังคลารามอำเภอแวงน้อยจังหวัดขอนแก่นนะครับ ซึ่งเหรียญนี้เป็นเหรียญที่มีรูปทรงสวยงามนะครับ งดงามต่างจากเหรียญทั่วไป ซึ่งด้านหน้าทับรูปเหมือนองค์หลวงพ่อพระอาจารย์เกริกฤทธิ์โฆสโก ครึ่งองค์นะครับ และจะด้วยข้อความพระอาจารย์เกริกฤทธิ์โฆสโกวัดป่าศิริมังคลารามอำเภอแวงน้อยจังหวัดขอนแก่นนะครับ ขอบเหรียญมีลายกระหนกขึ้นทั้งสองข้างและมีลายดอกไม้อยู่ตรงกลางด้านล่างและด้านบนเหมือนกับเปลวนะครับ เปลวเพลิงขึ้นด้านบนหรือนะครับเป็นลายไทยนะครับ มีห่วงเปิดอยู่ด้านบนเหรียญนะครับ ตรงขั้วเหรียญพลิกไปชมด้านหลังเหรียญประทับอักขระยันต์ขนาดใหญ่อยู่ด้านล่างตรงกลาง และก็ส่วนด้านบนเหรียญนะครับ ใกล้ๆขั้วเหรียญนะครับ มียันใกล้ๆลูกดาวอยู่ 2 ยันเป็นยันคู่นะครับ งดงามคมชัดและเข้มขลังมากๆ และก็เหรียญนี้เป็นเหรียญที่ได้รับความนิยมมากๆอีกหนึ่งรายการเหรียญนะครับ ขอบคุณครับ